มื้อเย็นอยู่กับยำรสเด็ด มีไข่เยี่ยวม้าด้วย
น่ากินจังเลย
หมูยอ หอยนางรม
เสีย
แล้วก็เล็บมือนาง เด็ดแน่นอน รวมกันเลย สามอย่าง นี่เลย อือหือ
ด้วย สวัสดีค่ะทุกคน
ขาดผักกับแก้มไป
จะแซ่บ
อือหือ